รักมากเลยนะคะ ใช่ <laughs> ลูกโตแล้วเด้อลูกโตแล้ว โตมากเลย
ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ น้องเมย์ก็กำลัง ดูแลน้องๆนะ ในสวนนะคะ วันนี้แหละวันนี้แหละโอ้ นะคะ
อืม
ช่วยกันช่วยกันนะคะ
อ่า ค่ะค่ะ
ได้ล้างนะ เอานี่ก่อนนี้จะเอา
เอาสายยางไหม
อืมเอาไปทำไมตัด
อืม โอ้โห เออไม่ตก อ่ะตอนนี้เราก็ขนถังมาแล้วนะคะ บางส่วน
ถังมาแล้วเดี๋ยวจะได้ล้างนะคะเอฟซี
เพื่อที่จะมาล้างเก็บไว้ใช้ประโยชน์ต่อไป นะคะค่ะ
ที่นี่กันก่อนนอกจะเอาถังลงมาไว้ล้างนะคะเอฟซี
นี่ก็ นะคะแอดแอนนะคะนี่ค่ะกับสาวเจ้ยนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของ ทางด้านนะคะ อยู่กับรถนะคะนี่ค่ะตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ปากก็แดงค่ะ เพราะว่ากินข้าวไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขนมอะไรอ่ะ
ขนมเปี๊ยะของบอสแล้วของ
ฮะ
ขนมเปี๊ยะหรือเปล่า
ขนมเปี๊ยะบอก
บอสแล้วของนักเรียนเดี๋ยวมากินด้วยกันของพี่มีกล่องนึงของด้วยกัน
กล่องหนึ่งไหม ไปที่บ้านกล่องหนึ่ง สามคน เยอะกล่องหนึ่ง
มันมันเหลืออยู่กล่องนึง
กล่องหนึ่ง
เออนั่นแหละ อ่ะกล่องนึงเพราะว่ามันมันจะแต่มันเหลือกล่องนึงเหลือก็ของเขา
เดี๋ยวอนุเอาของไปเก็บก่อนเจ้ย
ใช่เก็บก่อนเด้อ
ค่ะเพราะว่าจะได้มาใหม่
เดี๋ยวก็จะได้มา
เจ้ยก็ลงคลิปก่อนเด้อ
จ้าเดี๋ยวจะได้ล้างนะคะขยะเนาะ ล้างถังไว้ที่นี่นะคะครัวกลางอยู่ที่ จุดสุดท้ายแล้วเนาะเราเก็บขยะมาเรียบร้อยแล้ว
ตายตาย ที่นอนวัด ตื่นมาตีได้ยินเขาเนี่ยฝนมันตกปล่อยๆปล่อยๆก็เขาก็ มาทำกินอะไรกันนั่นแหละ ก็กลัวมันมีแก๊สใช่ไหมล่ะเขาก็เลยไปก่อไฟกัน ตายอ่ะ คุยอยู่หลังบ้าน ตื่นมาตีห้า ห้องน้ำก็ล้างไม่ได้ไฟก็ดับอะไรวะ ก็จนต่อมาใกล้ๆสว่างต่อดูดูนั่นหน่อยว่าไฟ ที่ไหนได้อะมันเอา
ขอบคุณเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพา เอฟ ซี ไปดูสวนหย่อมนะคะ น้ำยังไม่มานะคะ เอฟ ซี ไม่ได้รดน้ำดอกไม้เลยนะคะ วันนี้เพราะว่าเนาะเตรียมงานตั้งแต่เช้านะคะ เก็บ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เก็บมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ล้างถังนะคะ เหลือแต่ล้างถัง เพราะว่าขยะที่เรา เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ กลางเต็นท์กลางอะไรนะคะ ที่กลางเต็นท์ก็กางนะคะ กางแล้วก็ลื้อนะคะ วันนี้ลื้อแล้วนะคะ ลื้อ ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะคะ สามสิบนะคะ สามสิบเต็นท์นะคะ สามสิบหลังเนาะ มันก็เยอะนะคะ เอฟ ซี ก็ทำกันคนละแผนกนะคะ คุณลุงบอกว่าคงจะสองวันถึงจะเสร็จเนาะ แต่วันนี้ก็คงจะได้ครึ่งหนึ่งแล้ว วันนี้ก็ยังไม่ค่ำเนาะ ก็คงจะแล้วเสร็จนะคะ รวมด้วยช่วยกันพึบพับพึบพับพึบพับนะคะ เก็บข้าวเก็บของกัน ตอนนี้ก็ ยูทูบเบอร์ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เพราะว่านะคะ เอฟ ซี ที่มาจากทางไกลนะคะ ก็แยกย้ายกันนะคะ กลับแล้วเนาะ บางคนก็กลับ บางคนก็ยัง ยังนะคะ อย่างเช่นหมอหนุ่มก็ยังช่วยงานให้แล้วเสร็จก่อนนะคะ ถึงกลับ เพราะว่า เดี๋ยวจะอยู่ที่นี่ก่อน ขี่โมไซค์มานะคะ หมอหนุ่มเก่งมากเลยนะคะ มาแล้วก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเนาะ เพราะว่าหมอหนุ่มตอนที่อยู่กกอกนะคะ ตัวดำตัว อ้วนนะ แต่เดี๋ยวนี้เนาะ มาเห็นก็ ช่วยงาน โอ้ นี่คุณสุเทพคุณอะไรนี่ก็ยังไม่กลับนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน สีเหลืองๆนะคะ คุณสุเทพเนาะ ก็พากันนะคะ เก็บ ให้แล้วเสร็จก่อนนะคะ ค่อยกลับเนาะ ดอกไม้ก็สวยๆนะคะ ขนาดเรายังไม่ได้ลดเนาะ ไม่ได้ลดเลยนะคะ วันนี้ ก็ยังบานสะพรั่งเต็มสระเหมือนเดิมนะคะ กลัวว่า เอฟ ซี มาแล้วก็จะพื้น พื้นมันจะแฉะเนาะ ก็เลยไม่ได้ลดนะคะ วันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ จุดชมวิวก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี
ฟ้องเลยนะบอกว่าเข้าไปไลฟ์แล้วไม่อ่านแก
<laughs>
โปรโมทแกหน่อย
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างนะคะ พักเพราะว่ามันเสร็จแล้วเนาะ ซุ้มของเราก็ยังสวยงามอลังการเหมือนเดิมนะคะ ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะ เอฟ ซี เข้ากับบรรยากาศนะคะ ไม่ให้แดดให้ร้อนเนาะ ฝนตกฝนตก
เอาไปบอกเล่าเลยดิว่า เป็นยังไงบอกเรา ตอนใหม่ๆก็บอกว่าเป็น
ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ซุ้มสวยๆ เต้นโรงทานยังไม่เก็บนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าโรงทานก๋วยเตี๋ยวยังมีนะคะก๋วยเตี๋ยวยังมีอยู่นะคะ มีไปเรื่อยๆนะคะโรงทาน วันนี้ก็มีของแม่ออฟก็ยังมีนะคะโรงทานเนาะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะผลิตภัณฑ์ ไข่เนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เอฟ ซี เราก็ อยู่ใน ตอนนี้ <laughs> เราเก็บ ของมาเรียบร้อยแล้วค่ะก็เลยพักนะคะพักก็เลยพา เอฟ ซี มาเดินชม วิวทิวทัศน์นะคะเพราะว่าไม่ได้ให้ดูตั้งแต่เมื่อวานนะคะไม่ได้ทำคลิปให้ดูเลยเนาะ บรรยากาศคึกคักคึกคืนนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ ดี ดี ที พี Coffee ที พี Skin นะคะผ่านช่องยูทูบเบอร์นะคะ สายที่ท่านชื่นชอบนะคะคนใดเนาะคนใดที่ท่านชื่นชอบก็ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะครีมบำรุงผิวหน้านะคะเป็นเซรั่มนะคะเป็นเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคทอนพัทเบต้ากูแคนนะคะตอนนี้มี ที พี โกโก้ ที พี Coffee นะคะตอนเช้าๆเนาะตื่นมาก็ จิบกาแฟตอนเช้าก่อนนะคะ สั่งซื้อผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบพระคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ